สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำบัวรดน้ำจากขวดน้ำยาล้างจานกันนะครับ ไปดูวิธีทำกันเลยครับ อุปกรณ์มีดังนี้ครับ คือขวดน้ำยาล้างจานที่ใช้แล้วครับ คีมหนีบ ตะปู เตาแก๊ส และถุงมือครับ ขั้นตอนวิธีทำมีดังนี้ครับ หนึ่ง ใส่ถุงมือครับ สอง จุดแก๊สครับ ควรต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะครับ นำตะปูไปเผาไฟนะครับ รอให้ตะปูร้อนครับ เอาตะปูเจาะนะครับ เอาตะปูเจาะฝานะครับ เจาะตรงนี้ครับ เพื่อใช้ในการควบคุมน้ำครับ ตรงนี้นะครับ
เดียวนะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้ครับ มาลดผักกันครับ ปิดที่รูเพื่อให้น้ำหยุดไหลครับ มาลดผักกันครับ ปิดตรงนี้ครับ เสร็จแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับวินด้วยนะครับ สวัสดีครับ